ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการถ่ายทอดสดคู่มวยในคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงรุ่งภาณุแสงบารมี ฝ่ายน้ำเงิน ทัพไทย ว.วัฒนสุพงศ์นะครับคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์ครับมาอุ้ยมาโดนฟันล่างอีกแล้วโอ้โหดูครับมาตอนนี้ โชว์ฉายเลยครับทัพไทยเอ้ามาอุ้ยมาตอนนี้โอ้โหดูครับ มาทำไมว่างง่ายอย่างนั้นรุ่งภาณุอย่าเพิ่งมาต้องโต้ต้องเถียงแบบนี้ครับโต้เถียงหน่อยโต้เถียงหน่อยครับ
โอ้โหชุดใหญ่ใส่สูตรเลยนะครับทั้งหมัดทั้งเข่านะครับกระทุ้งเข้าไปหนักๆแรงๆลูกเตะเจาะยางนี่ก็ทำให้รุ่งภาณุดูจะสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันนะครับเอาละครับต้องพยายามเดินเบียดถึงตัวนะครับอยู่นอกนี่โดนเจาะยางอีกเบียดเข้าไปจะปล้ำในก็โดนล็อกเอาไว้ก่อนนะครับวันนี้ทัพไทยอย่างที่บอกนะครับโอ้มาแข็งแรงเหลือเกินครับ
แต่ว่ารุ่งภาณุก็มีหลายก๊อกนะมีหลายก๊อกเอาละครับเริ่มจะจ่ายคืนได้เหมือนกันครับพี่ฉิวโบกเลยครับลุยเอาคืนบ้างมาแต่ว่าโดนขาโดนหมัดมากกว่าจะถึงครับเอาเจาะล่างล่างมาทั้งล่างทั้งบนตอนนี้จบ เจ็บแล้วก็จบเลยไหมครับ โอ้โหชุดใหญ่กระเพกกระเพกเลยครับยางแตกครับ
มาเดี๋ยวเลี้ยวเข้าปั๊มเลี้ยวเข้าปั๊มปะยางก่อนรุ่งภาณุโอ้โห มาเอ้าอาจารย์ชนินให้โอกาสขึ้นมาโดนต่ออีกชุดหนึ่งเรียบร้อยโบกมือเลยครับอาจารย์ชนิน นี่ครับ2นาทีกับอีก31วินาทีของยกที่2ครับโอ้โหสะใจเลยครับทัพไทย ว.วัฒนสุพงศ์นี่ไอดอลของเขารุ่นพี่มวยเอกครับมรดกเพชรมวยเด็ด789มาขึ้นไปแสดงความดีใจกับรุ่นน้องครับ นักชกดังของบุรีรัมย์ด้วยกันโอ้โหนี่ครับมาวันนี้ หักปากกาเซียนครับทัพไทย ว.วัฒนสุพงศ์โอ้โหดูครับรุ่งภาณุ มาโอ้ดูครับ ลุกไม่ไหวเลยครับช่วงล่างโอ้โหโดนเข้าไปเยอะเหลือเกิน นี่เจ้าจังเจ้าจังครับมรดกเพชรมวยเด็ด789ดูจังหวะไฮไลท์ช็อตเด็ดครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับโอ้โหปังเข้าไปครับ มานี่ครับย้ำย้ำไปเรื่อยๆครับโอ้โห โดนสะสมมานานแล้วนะครับโดนสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ โอ้โหนี่ครับ มาแต่ก่อนหน้านั้นก็มีจังหวะบวกกันหวาดเสียวครับโอ้โหและสุดท้ายท้ายสุดครับ มาเป็นเจ้าทัพไทยครับโอ้โหกัดฟันกัดฟันดูครับนี่ครับหวดเข้าไปหวดเข้าไปครับ อาจารย์ชนินยุติเลยครับ นี่ครับมีอีกมีอีกนี่ขอบพระคุณทีมงาน True4U ช่อง 24 ด้วยดูจังหวะ super slow ครับ นี่พร้อมพี่ผู้กำกับสุดหล่อของเราพี่ต่อครับต่อศักดิ์ปุษปาคมนี่โอ้โหเรียบร้อย